โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนอาวุธธรรมดานะฮะ ให้กลายเป็นอาวุธ costume ขั้นแรกนะครับ ที่คุณต้องมีเนี่ย คืออาวุธคอร์ส อ่ะ มีไฟล์ costume อย่างนี้ ไฟล์อาวุธคอร์สนะ จากนั้นเนี่ย ให้ไปที่โฟลเดอร์เกม ถ้าคุณมีไฟล์ costume แล้วเนี่ย คุณก็ไปที่โฟลเดอร์เกมนะครับ แล้วก็ไปที่ Data อ่า จากนั้นเนี่ย ไปที่ Data ตรงนี้ เลือก sprite ภาษาเกาหลีอันนี้ อ่ะ ดูนะ ใครดูไม่ทันก็กด pause นะ แล้วก็ไปดูอาชีพนะครับ ของที่จะเปลี่ยนนะ ถ้าอย่างไนท์ขี่ปิโกปิโก้เนี่ยมันง่าย อย่างแรกเลยเนี่ย ดูตรงนี้ อ่า เห็นไหม ชื่อมันยาว มี underscore ไอ้คำแรกเนี่ยมันแปลว่าปิโกปิโก้นะครับ อันที่สองเนี่ยมันคืออาชีพนะฮะสำหรับตอนที่ไม่ขี่อาชีพอะดูง่ายๆนะครับ ให้ดูข้างหลังเนี่ยชื่อสั้นๆสองตัวเนี่ย เราก็มาดูเนี่ยว่าชื่อไหนมันตรงเนี่ย ก็คืออันนี้ อันนี้คือมันไม่ได้ขี่ ส่วนอาชีพอื่นๆอ่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออาชีพอะไรอ่ะ เราก็มาดูในโฟลเดอร์เนี่ย ก็แค่คลิกโฟลเดอร์ แล้วก็ตรงนี้คลิก sprite เพื่อดูโฟลเดอร์อาชีพว่าอาวุธเนี่ยมันมันเป็นของอาชีพอะไร แค่นี้เราก็ทายได้แล้วว่า เฮ้ย อันนี้มันคืออาชีพอะไรนะ โอเค อันนี้แหละผมจะมาสอนเปลี่ยนคอร์สเนี่ยจากอาวุธธรรมดาพวกนี้ให้กลายเป็น costume ใช่ไหมอ่า โอเค ขั้นแรกเนี่ยคุณมีไฟล์ อ่าอาวุธคอร์สแล้ว จากนั้นเนี่ยกด copy สร้างใหม่ใช่ไหมอ่ะ กด copy สร้างใหม่อย่างนี้ แล้วก็ไปดู ไอ ดี ของอาวุธที่เราใช้อ่ะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราใช้อันไหนอ่ะ เราก็อยากให้เป็นอันเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้รองรับกับอ่าดาบทุกอย่าง หรืออาวุธทุกอย่างเนี่ย ง่ายๆเลย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ชื่อพวกเนี้ย เนี่ย คุณแค่ copy อย่างเงี้ย ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะ อ่ะ อย่างสมมุติว่า อันเนี้ย อ่ะ คุณก็ copy ชื่อ ไม่ต้องเอา เอ ที ซี นะ copy ชื่อ อ่ะ จากนั้นเนี่ย ไอ้สองนี้ที่ copy ไว้ อ่ะ กดแก้ไขชื่อนะครับ แค่นี้ แล้วก็กดบันทึก ก็คือเปลี่ยนทั้ง เอ ซี ที และ เอส พี อาร์ นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นคอร์สแล้ว จากนั้นเนี่ยมันมี หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ เนี่ย อะไรเงี้ย อ่ะ คุณ copy คุณทำให้หมดเลย เนี่ย คุณก็ไล่ทำให้หมดเลย จนถึงเนี่ย จนถึงตรงภาษาเกาหลีเนี่ย ถึงตรงนี้ได้เลยนะ คุณเฉพาะที่มันเป็นดาบนะ ถ้าใช้ดาบอะแนะนำว่าให้ทำเฉพาะที่เป็นดาบ อ่ะ คุณก็ดูเนี่ย อันไหนที่มันเป็นดาบคุณก็ไล่ทำได้เลย ถ้าอยากให้มันรองรับได้หมดอะแต่ว่าถ้าคุณใช้เฉพาะบางอันอะอ่ะ อย่างตัวผมอะมีอะไรบ้าง มีคาตานะ คาตานะมี ไอ ดี อะไรบ้าง ก็จะมีหนึ่ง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 หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หรือถ้าคุณไม่รู้เนี่ยว่าอาวุธของคุณใช้อะไร เนี่ยให้เข้า Raid My Server แล้วก็มาหา เนี่ยอย่างคาตานะมันมีเนี่ย หนึ่งเนี่ยลงท้ายหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะคุณก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็อาวุธอีกอันที่ผมมีก็จะเป็นคืออะไรงี้ก็คือหนึ่งเก้าอ่ะจำไว้เนี่ยมีหนึ่งเก้าสองหนึ่งเนี่ยคุณก็ทำไว้อ่ะแล้วอาวุธอีกอันนึงก็คือเบสเบสเนี่ยคือเป็นเหมือนอาวุธมาตรฐานนะชื่อมันจะเป็นภาษาเกาหลีครับ ก็จะเป็นอาจจะเป็นชื่อนี้ เนี่ยอาจจะเป็นชื่อนี้ให้ดูรูปเนี่ยให้ดูรูปนะครับ แบบนี้ อ่า เนี่ยอันนี้เป็นหอก เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีชื่อภาษาเกาหลีอะต่อท้ายของอาชีพอะมันจะมีไม่เยอะหรอก เนี่ยอย่างอันเนี้ย เห็นไหมอันนี้คือเบสนะ ปุ๊บ copy ชื่อ อ่ะ คุณก็ไปแก้สมมติว่าอันนี้ยังไม่มีเบสใช่ไหม ปุ๊บ แล้วเมื่อกี้มันมีที่ให้ดูนะที่ผมให้ดูใน Raid My Server ที่ผมมีมีซูริงิ อ่าคาตานะคาตานะมีตั้งแต่หนึ่งหกจนถึงหนึ่งแปดอ่า ซูริงิเป็นไร หนึ่งเก้ากับสองหนึ่งอ่ะคุณก็ทำไป copy วางเปลี่ยนชื่อ อ่ะก็หนึ่งหนึ่งเจ็ด copy วาง แล้วก็แก้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด copy วาง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า copy วางปุ๊บ อ่ะสองหนึ่งนี่ได้แล้วนะจากนั้นเนี่ยให้ไปที่อ่า data ของเราอ่ะบางคนก็อาจจะใช้เป็นตัว data เนี่ยแล้วเราแก้แต่ว่าอย่างเซิร์ฟเซิร์ฟเนี้ย มันมันแก้ในอันนี้ได้ครับ data เนี้ย อ่า data เนี้ยมันแก้ได้อันนี้ก็ใส่เป็นของเราด้านบนสุดแล้วก็เรียงลำดับเลขใหม่ตั้งแต่ศูนย์ไล่ลงมา จากนั้นเนี่ยให้ปลดโฟลเดอร์ อันเนี้ยที่เราใช้นะอ่ะให้ โอเคครับหลังจากแก้เสร็จแล้วใช่ไหม อ่าสำหรับคนที่ใช้ Data แยกนะครับแบบผมอะบางเซิร์ฟมันใช้ Data แยกได้บางเซิร์ฟมันไม่ได้ใช่ไหมสำหรับเซิร์ฟที่มัน แยก จี อาร์ เอฟ อย่างเงี้ยไม่ได้อะ ให้ดูตรงเนี้ย เนี่ยก็คือมันก็โยนใส่ไปในอาชีพของอาชีพแต่ละอาชีพได้เลยอย่าง Knight ก็โยนใน Pico Pico Knight อันเนี้ยก็โยนเข้ามาแต่ถ้ามันเป็นแยกอะให้ก๊อปชื่อโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับกด rename copy Ctrl C นะ copy แล้วก็มาคลิกขวาเนี่ยที่ Sprite แล้วก็กด new folder อ่าก็สร้างขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้แบบที่เห็นในคลิปนะครับจากนั้นก็เอาก็สร้างชื่ออาชีพนะทำเหมือนกันครับไปก๊อปชื่อ ไปก๊อปชื่อมาแล้วก็มาสร้างโฟลเดอร์ของอาชีพที่เราเปลี่ยนคอร์สอ่ะ อันไหนที่เราแก้เนี่ยอันนี้คือที่เราแก้ใช่ไหมแล้วก็มาโยนใส่แม่งเลย แค่นี้จากนั้นกด save อ่าเรียบร้อยจากนั้นไปดูในเกมกันได้เลยครับ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ เบสมาตรฐานอยู่แล้ว อ่ะ เห็นไหมเปลี่ยน อ่า เห็นออร่าไหมเห็นออร่าอาวุธไหม อ่ะ คือเรื่องนี้ เปลี่ยนไหม อ่ะ เปลี่ยน ถือว่าเราทำถูกครับแบบนี้ ถ้าเราทำไม่ถูก แสดงว่าเราใส่ ไอ ดี ไม่ตรง อ่ะ ต่อไปคาตานะ นี่ครับ เห็นไหม คาตานะ เรียบร้อยครับ การเปลี่ยนอาวุธธรรมดาให้กลายเป็น costume แค่นี้ครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย